กันทั้งนั้นแหละ
ไม่พอพี่
ฮะ
อย่างนี้ก็พอได้
มีมีไอ้นู้นไหมอ่ะมันขวดใช่ไหม
มันขวดนะ
อ่าเนี่ย ไปเลย มีตังเติมน้ำมันยัง
ครับ
มีตังเติมน้ำมันยัง
เฮ้ยยังไม่มีไปเบิกตังค์ครับ
อ่าเดี๋ยวผมเติมให้สักขวด
โอเคได้
ไม่เป็นไร
โอ้ วันนี้พอ
เข้าข้างหน่อยเข้าข้างหน่อย
ร้านนี้มีไหมครับ
ฮะ
ร้านนี้มี
เดี๋ยวดูก่อน มีมีมีจอดเลย โอเค สีเหลืองใส่ได้ไหมน้ำมัน ฮะ นั่นแหละมีขวดแล้ว เอาน้ำมันขวดหนึ่งครับ ครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจ่ายให้เอง ไม่เดี๋ยวเติมให้ ครับผม แล้วมันหมด
เมื่อกี้หมดเนี่ย
อ๋อสีเหลืองใส่ได้ใช่ไหม
ได้ได้
พอไหมขวดหนึ่ง
แต่ว่า พอแล้ว แต่ว่าไปธนาคารก่อนไปกดตังค์ก่อน
อ๋อ โอเคไม่เป็นไรนี่แหละขับไปก่อน บอกได้เลยมีอะไรช่วย
โอเค
อ่า ครับผมโอเคครับผม บอกเลยมีอะไรช่วยช่วยเหลือตลอด
เดี๋ยวรบกวน
ไม่เป็นไรเราพี่น้องกันช่วยเหลือกัน
ขอบคุณมากครับ
ครับ ลองสตาร์ทดูก่อน โอเคครับผม
ครับผม